เพราะมันอร่อยมาก ตอนแรกว่าจะน่าจะไม่ได้รีวิวแล้วเกือบไม่ได้รีวิวแล้วนะคะ เพราะว่ามันกำลังจะหมดแล้ว ไม่รู้เหลือกี่ซองแล้วเนี่ย หมดแล้วเหรอ อ๋อยังเหลืออีกซองนึงนี่เกือบหมดแล้วนะเพราะมันอร่อยมาก ตอนแรกว่าจะน่าจะไม่ได้รีวิว น่าจะประมาณ สิบเอ็ด ชิ้น แล้วห่อเขาดีนะคะ ความแบบญี่ปุ่นนะเนาะเขาก็ใช้แบบเป็นกระดาษแบบนี้แทนนะคะ ก็ช่วยลดโลกร้อน แล้วข้างหลังเขาบอกว่าเอามาพับเป็นนกอย่างนี้ได้ด้วยนะ เป็นแบบนี้สองแท่ง <laughs> มันแข็งมากเพราะว่าแช่ช่อง ชาเขียวค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ตัวเนี้ยไม่ใช่กลิ่นสาหร่ายนะคะ มันจะมีความเป็นนม ความชาเขียวที่เข้มข้น ถือว่าอันเนี้ยผ่านเลยนะคะ มีความขมที่ปลายลิ้นเล็กน้อยนะคะ อร่อยมาก ถ้าเกิดว่าใครไปญี่ปุ่นก็ลองฝากซื้อมานะคะ หรือไม่ก็ลองชิปปิ้งมาก็ได้นะคะ อร่อยจริงๆ หน้าตาซองเขาประมาณนี้นะคะ ใครอยากให้กินอะไรอีกก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย